วัดขวางชัยภูมิอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์จัดงานทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาเจดีย์พุทธบารมีโดยมีคุณเอมอนศรีวัฒนประภาประธานกรรมการกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์จำกัดเป็นประธานทอดผ้ากฐินโดยมีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ภายในพิธีพระครูพิราชธรรมสารเจ้าวัดวัดขวางชัยภูมิเจ้าคณะตำบลคอรุมได้นำผ้าเนื้อดินที่เพิ่งขุดพบใต้ฐานพระพุทธรูปชัยชนะสงครามในป่าช้าเก่ามีอายุกว่า สองร้อยห้าสิบ ปีเช่นพระดินปางสามพี่น้องพระนางพิชัยหูบายศรีพระนางพิชัยพิมพ์เล็กนำมาแจกจ่ายกับผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมบุญในการดำเนินการก่อสร้างพระมหาเจดีย์นอกจากนี้ยังมีผู้มีจิตศรัทธานำอาหารข้าวหวานน้ำดื่มมาจัดเลี้ยงกับประชาชนที่มาร่วมทอดกฐินในครั้งนี้ โดยระหว่างการแห่ขบวนกฐินรอบพระโบสถ์มหาอุดก่อนนำกฐินมาประกอบพิธีถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ได้เกิดเหตุรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียนบใบไม้จอจานเจ็ดเก้าศูนย์เก้าอุตรดิตถ์สีบอลเทาที่จอดอยู่ใกล้กับบริเวณพระอุโบสถเกิดไฟลุกขึ้นบริเวณฝากระโปรงรถชาวบ้านที่พบเห็นต่างช่วยกันนำเอาน้ำมาดับเมื่อดับไฟเสร็จชาวบ้านโดยเฉพาะกลุ่มสายมูและคนรักตัวเลขต่างพากันมาดูทะเบียนรถเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ นาคาคาตรดำรายงาน